เห็นปะ ไอ้กูเจอกูเจอกูเจอกระดาษกลางกระดาษกลางกระดาษกลางรีบมากระดาษกลางกระดาษกลาง
มันมันน่าจะโยนศพทิ้งเปล่าพี่
อย่าเป็นเคสหลุดนะเว้ยรีบ reset เลยอ่ะถ้าใครช่วยได้แล้วอ่ะปิ้งช่วยได้แล้วใช่ปะ
เอาครับปิ้งมากับเพื่อนอีกสอง
มันโยนศพเราพี่มันโยนศพเรา มันปล่อยศพละ
กลับกลับไป reset group บ้านไปเดี๋ยวที่เดี๋ยวพวกผมช่วยเองพี่เดี๋ยวมันจะเคสหลุดเพิ่ม
ให้ให้คนที่อยู่บนบนรถอะเหรอ
ยิง
พี่อะไปไปนำกรุ๊ปใหญ่ที่บ้านไปเซตรอไว้ไปเซตรอไว้แล้วก็ไปด่าพวกแหกคุกอะ
เคสเพื่อนเราอยู่ข้างหลัง
ยังตามอยู่ไหม
แถวนี้ก็เด้งบ่อย
ดักดัก
พวกเราพวกเรา
ไล่เองเดี๋ยวพวกผมไล่เอง
โทษทีโทษทีโทษที
ไปดักก็คือต้องไปรอเลยแหละเพื่อเพื่อนเราต้องไฟเราต้องไฟกันมันตรงนั้นอ่ะ
แล้วมันติดซุปเปอร์แม็ก
เคสนี้อยู่ข้างบนเลยบ้านเหมือนเดิมเลยบ้านมันเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปช่วยเพื่อนที่บ้านปะพายุโดนอยู่บ้านเนี่ย
เออมันศพลานแล้วนะจะเดี๋ยวอีกยี่สิบนาทีเออ
เอออายุเนี่ยจะเออละ
ศพไอพายุแช่ไว้ใช่ไหม
ศพนี้อยู่ใกล้ๆเราอยู่ใกล้ๆเราเอาศพนี้ก่อนพี่
ไปเอาพายุมาก่อนไหม
เป็นไปเป็นหน้าที่ตำรวจศพนี้อยู่เส้นอาเทียนา
สุดมาก่อนนะ ใครนั่งสองอะบอกนั่งหนึ่งเลยหลุยหลุยบอยหลุยกลับบ้าน
ประชาชน
ดักใช้บอกพวก
กลางเลยบนเขาด้านขวาเราเราเขาเนี่ย
มีกล่องซ่อมอีกปะ
ไม่มีนะพี่
ดอเออนอนะ
ค่อยขับแล้วกัน
ทำลากอยู่ตรงไฮเวย์เห็นตำรวจตาม
มาเขาว่าเลย
ไหม ไอ้ตรงแลนชมพูทางแลนชมพู
ไฮเวย์ทางแลนชมพูอะพี่พี่มาแล้วเนี่ย
ไปทางแลนชมพู
ตอนนี้มันทยอยไปเอารถหลุดที่บ้านเรา
ใช่ไหม
อย่าไปบ้านนะ
แป๊บนึงผมตามดูอยู่กำลังตามดูอยู่
อืมดาแคทเฮีย
อ๋อเหรอโทษที
มึงคิดว่ากูตายไป กู stream อยู่พี่
อ๋อเหรอโทษ อ่ะมึงว่าเขาเนี่ยมันจะไปไหนต่อ
ขึ้นบนไม่ไม่มาล่างหรอก
ไล่อยู่อ่ะกบดำอ่ะ
ใครไล่
ตอนไล่แล้วผมผมก็จี้ตามหลังมา
น่าจะแบบว่าแถวเหมืองอ่ะ จากการคาดเดาอะไรหลายๆอย่าง
ปิ้งคนอยู่บ้านกี่คนนะครับ
ไม่ไหนบอกว่าให้ปิ้งมาดักรอ
พี่น้องๆอ่ะบอกน้องๆมาด้วยดิถ้าปิ้งมาเดี๋ยว
ยังยังไม่ถึงบ้านเลย
โอเค
ข้างหลัง ข้างหลังมันข้างหลังมันอยู่ในตรงในแลนขาวแลนขาว
ดำคันที่ผมเจอเมื่อกี้
แลนขาวร้าน
ทางอู่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่กูมองว่าในเลเบลแป๊บนึงนะ
อยู่ตรงแลนขาวเลยเคชาลีอยู่ตรงแลนขาว
หมายถึงไอ้เคสนี้
ใช่ใช่
อีกหนึ่งวันเนี่ย
เรารอดเยอะแล้วเหลือไม่กี่เคสเองเหลืออยู่สามเคส
เพื่อนเราเพื่อนเรารอดเยอะมากเลยนะเพื่อนเรารอดเยอะมากเยอะมาก
รอดสองสวยไปรวมบ้านบอกเพื่อนไปรวมบ้านนะ
แค่พี่พายุแล้วก็สามคน
ชาลีตรงแลนขาวนะครับล่าสุด
มันมันมันหรือเปล่าเมื่อกี้สวนกับมันหรือเปล่า
แต่กูไม่เจอรถประมูลมันเลยมีใครเจอรถประมูลมันบ้างมันอุ้มใครอยู่รถประมูลอ่ะ
โดนบุกบ้านนะเพื่อนเราบอกว่าโดนบุกบ้านนะไปกุดไปด่วนเลย
มันถ้าโอ้ถ้าเล่นอย่างนี้กูก็ไม่กลัวไฟละไอ้เหี้ยถ้ามันอุ้มไม่เอ๋อ
บ้านบุกบ้านบุก
ไอ้เปียกจะเอ๋อแล้วนะไอ้เปียกจะเอ๋อแล้วนะ
เป็กกี้อยู่เป็กกี้อยู่อยู่
ไปบุกบ้านเพื่อนโดนบุกบ้านเพื่อนโดนบุกบ้านกำลังกลับบ้านกำลังกลับบ้าน
อ่าโอเคเป็นหน้าที่ของตำรวจอันนี้อันนี้ในเมืองหมดเลยครับสามอ่ามีสามมีสามเคสมั้งอยู่ในเมือง
อ่านนักแชท
อะไรมันไปละ
อันโดนเยอะป่ะ
ไม่เยอะไปแล้วไปแล้วเอ้ยฮัลโหลมีกล่องซ่อมบ้างมีกล่องซ่อมบ้างไอ้ไอ้หกเก้าเฉินมีกล่องซ่อมบ้าง
นั่งเดียวเนี่ย
กล่องซ่อมกล่องซ่อม
เอากล่องซ่อมก่อน
มึงเอามาเยอะๆเลยไม่ต้องกลัว
มีสองอันเหลือสองอันสุดท้ายแล้ว
รีบเติมรีบเติมรีบเติม
บ้านไม่มี
มันมาเอารถหลุดหน้าบ้านเรานะ
ไหนบ้าน
พยายามอย่าพาวนะตอนเนี้ย
ก็บ้านอ่ะ
หน้าบ้านเรา
หรือเปล่า
ไอฮอนั่นน่ะ
ช่วยเพื่อนบ้านมันก่อน
ฮออยู่ตรงนั้นอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องฮัลโหลบ้านเงียบกริบเลยนะเพื่อน
เฮ้ยผมได้สองศพได้ตัวหลุดสองศพได้ตัวหลุดสองศพนะได้ตัวหลุดสองได้ตัวหลุดสองศพ
ปล่อยก่อนไหมฟ้าปล่อยก่อนไหมช่วยเพื่อนก่อนไหม
สวนไหม
สวน
สวนได้นะสวนได้นะ
อ่าได้ได้แล้วแล้วเราตัดสินใจกันเลย
ไปคุมนะที่มาส่วนเคสเพื่อนเลย
ใช่ใช่ใช่กูว่าไม่คุ้มกูว่าไม่คุ้มเอ้ยก็อย่าอย่าไม่ไม่สวนไม่สวนไม่สวนไม่ต้องสวนหรอกไม่ต้องสวนปล่อยเลยปล่อยเลยช่วยเพื่อนให้หมดก่อน
งั้นเดี๋ยวค่อยสวนก็ได้เพื่อน
ซุปเปอร์แม็กมาคนนึง
ไปส่งตำรวจปิ้ง
สวยสวยไปส่งตำรวจ
ไปส่งแล้วก็ได้ศพมันมาคนนึง
ดูพายุก่อนไหมใกล้
ๆใช่
ดูดิว่าตำรวจอยู่ไหม
ไปส่งศพให้ศพนึงแล้วก็เดี๋ยวปิ้งเอา
ตำรวจไปน่าจะไปบ้านไปแรมเพจบ้านแล้วเลยเนี่ย
เฮ้ยตำรวจแรมเพจบ้านอ่ะอยากไฟเปล่าช่วยพายุหน่อยไหม
ก็มาช่วยพายุ
จริงๆแหละเออเขาไปรวมนะเขาน่าจะแรมเพจบ้าน
ที่บ้านไหม
แป๊บนึงพี่ตอนนี้มันชุลมุนอยู่
เคสนี้ในเมืองครับ
ปล่อยเลย บ้านเยอะมากนะหมายถึงหมอตำรวจนะ
เออพายุอยู่นี่พายุอยู่ในบ้านพายุอยู่ในบ้านลง
ลงไปดิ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 
ไปดิเขียว
ยิงดิ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงมีมีมีตลออยู่ไม่ต้องกลัวเล่นไปเลย
เพื่อนผมอยู่ข้างในครับเพื่อนเพื่อนผมอยู่ข้างในครับเพื่อนผมจะเอ่อแล้ว
อุ้ยโดนโดน sniper ไอ้เหี้ย sniper อีสานแคนฮอป โอ้ย
เข้าบ้านเข้าบ้านมาฟัง
ไปไปไป
เดี๋ยวพี่
แกโง่
เล่นไปตอนเล่นไปเล่นไปเล่นไปยิงให้เล่นไปเล่นไปซ้ำไปซ้ำไป
ทำไม่ได้
SMD ออกได้แล้วครับถ้า SMD ไม่ออก
SMD ออกจาก
SMD ออก SMD ออก SMD ออกก่อน SMD ออก SMD ออก SMD ออกออกออกไม่ต้องเล่นออก SMD ออก ไอ้ตอนตอนฟังกูตอนตอนฟังกูยิง
ออกแล้วครับออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ตอนตอนตอนฟังกูยิงช่วยตำรวจอย่างเดียวไม่ต้องเล่นตอนยิงยิงยิงช่วยตำรวจอย่างเดียวตอน ขึ้นมาขึ้นมา เอ้ยยิงช่วยตำรวจอย่างเดียวตอนยิงช่วยตำรวจอย่างเดียว
พี่พี่พี่คันสีขาวข้างหลังใครคันสีขาวข้างหลังใครพวกมันเป้าพี่ น่ะเห็นไหมเห็นไหมแอบอยู่พุ่มอะหลังเราหลังเรา
หกเจ็ดสามหกเจ็ดสาม
นี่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 คันนี้คันนี้คันนี้ พวกมัน ชนชนออกนอกบ้านนี่ มานี่ดิ
ไล่ไล่ลุยไล่ลุยไล่ลุยไล่ไป ลุยไล่ไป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  ไอ้ศพได้แล้วศพได้แล้วศพเราศพเราได้แล้วศพเราได้แล้วหนึ่งศพนะศพเราได้แล้ว ศพเพื่อนได้แล้ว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 
เอามานี่เอามานี่กันเนี่ย
พี่เพื่อนโดนอยู่ไฮเวย์
เฮ้ยอยู่ยิงดิ
ไม่ไปไหน
เฮ้ยอยู่ยิงดิจอดจอดจอด
ไอ้ไอ้ยักษ์โดน
ตรงไหน
เฮ้ยผ่าไฟแดงเฮ้ยจอดดิ
มันมาทิ้งแล้ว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 
จอด
กล่องหมดว่ะเพื่อนกูต้องไปบ้านไปเอา
ได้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 เดี๋ยวยื้อไว้ให้เดี๋ยวยื้อไว้ให้
มีกล่องไหมกล่องเดียวเอง
อะไรกล่องกล่องกล่องฟอมกล่องฟอมกล่องฟอมจนเหมือนกัน
จอดจอดจอดย้ำมาจอด
กล่องฟอมจนเหมือนกันกล่องฟอมจนเหมือนกัน
เฮ้ยฮัลโหลเอาชนเอาชนทำไมเฮ้ยไม่จอดกูจับนะไอ้เหี้ย
เอาเพื่อนกูไปไหน
เอาดิเอาดิมานี่ดิจับดิจับดิฮัลโหลครับจ้าฮัลโหลครับจ้าอะไรครับเนี่ย
ไอ้มึงเอาเพื่อน
เฮ้ยกูตอดกู
เอาเพื่อนเนี่ยเขาเอาเรานี่ อ่ามันถวนเราไม่ยอม
ได้
ไอ้เหี้ยกูเหลือกล่องซ่อมด้วยน้อยได้มา เฮ้ยมึงจอดดิคันเนี้ยคันเนี้ยเฮ้ยเอาโหลจอดดิ
ตรงบ้านมันเป็นไงบ้างครับตรงบ้าน
มาประกาศจอดดิเฮ้ยมาประกาศ
น้องที่บ้านถูกไหม
เฮ้ยมึงจอดดิเฮ้ยยางแตกอะเฮ้ย
ลวงลวงลวงเล่นดิลงเล่นดิลงเล่นดิลงเล่นดิ
มาล้มเอาดิเอาดิ
ลงเล่นลงเล่นลงเล่น
เขาเลิกแรมเพจแล้วเราเลิกแรมเพจแล้วเอาดิเอาดิ
เล่นดิลงลงเล่นเลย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  ลงเล่นดิลงเล่นเลย
โอ้ยยิงกูไม่พักเลย
เฮ้ยถอยเอ้ยเอ้ยถอยเอ้ยถอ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 ยเน็ก
เฮ้ยมาบ้านมันดิมาบ้านมันดิ
เฮ้ยมาบ้านดิมาบ้านดิ
น้องๆมาบ้านมันดิ บอกน้องๆมาด้านบ้านมัน
ไอ้เน็กไอ้เน็กวิ่งมาวิ่งออกมาให้ได้เน็ก
บ้านมันภูมิ
กูไอ้ตอนสวยแน่เลย
ผมเองผมเองผมเองเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เพื่อนช่วยเพื่อนที่บ้านน้อยมากนะ
อยู่บ้านมันนะ
สกัดไอ้เหี้ยแล้วกูไปดิ ต้องหนี
ไปบ้านมันต่อเหรอ
มาบ้านหน่อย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 มาบ้านมาหน่อย
กำลังไปครับกำลังไป
กำลังไปเติมกำลังไปเติมกำลังไปเติม
เล่นไปเล่นไปเล่นไปเพื่อนกำลังมาเพื่อนกำลังมาเป็นยี่สิบคนเพื่อนมายี่สิบคนเพื่อนมายี่สิบคนเล่นไป
ใครทำพี่กูไอ้เหี้ย
สถานการณ์
ยิงให้อยู่ตอนยิงให้อยู่ตอนล่วงแล้วตอนยิงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้วตอนเล่นไป อ้าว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 
ไม่ต้องยิง
จะถึงแล้ว
ไม่ต้องยิง ไม่ต้องยิงเยอะกว่ายิงรถยิงเคไม้พอ
แทงให้กูแทงให้เรียกเพื่อนมารีบรีบรีบมา
พี่ไม่ช่วยไปเค
โดนยิงโดนยิงโดนยิงยิงยิงบนรถยิงบนรถยิงบนรถดิยิงบนรถยิงยิงบนรถยิงเคไม้ก่อน
ไม่ไหว
แล้วผมถึงแล้ว
ไม่ไหวเล่นไงอ่ะ
คือจะเอาว่างั้น
ไปกำลังไปเราต้องทยอยไปกันปิ้งออกมาอยู่ไม่ถึงห้าคน
รีบมารีบมารีบมา ลงเล่นเลยฟ้าลงเล่นเลยลงเล่นเลย ลงเล่นได้ลงเล่นเลย ดูดูดิ
เป็นอาวุธเป็นเล่นเป็นยัง กระจอกไอ้เหี้ย
ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
เพื่อนมาชุบเพื่อนมาชุบมาฟักก้าเพื่อนมาชุบคาวิน
ตายเป้าเพื่อนตายเป้าชุบเลยชุบเลยฟิกน้องเดี๋ยวพี่กันให้
เติมบ้านมาหน่อยมาเติมบ้านมาหน่อยดิ
ยิงหน่อยยิงเพื่อนหน่อยยิงเพื่อนหน่อยเพื่อนชุบอยู่
เฮ้ยช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มีล้มใช่ไหม
อย่าเข้าลึกเกินนะอย่าเข้าลึกเกิน
มาเติมบ้านมาหน่อย
โอ้โหเพื่อนโดน
กลับมาเล่นแถวบ้านมาฟักก้าฟัง
ชุบชุบ
โอ้ไอ้เหี้ยเออตัวกูบักฮัลโหลครับอุ้มหน่อยครับ โอ้ดีอ่ะ สวยสวยสวยพี่ชาย
ยิงยิงไว้พี่ยิงให้
ไม่ตายนะกูไม่ตายกูไม่ตาย
โอ้โหไอ้เหี้ยดูมันอุ้ม
ชุบทำไมจ๊ะ ชุบทำไมจ๊ะ
เรียกหมาหน่อยสวยครับ
ชุบทำไมเหรอจ๊ะ
พี่ติ๊กระวัง
ชุบทำไมเหรอจ๊ะขวา
เฮ้ยกลับมาเล่นในบ้านนี่
เติมบ้านเติมบ้านหน่อยเติมบ้านมาหน่อยเติมบ้านมาหน่อย
กลับมาเล่นในบ้านมาฟักฮัลโหล
เฮ้ยมันเพื่อนเพื่อนเราไม่สู้เลยเฮ้ยเพื่อนชุบหน่อยเพื่อน โดนไอ้เหี้ย
กักศพกักศพกักศพมากักศพมา
ถอยถอยถอยกลับมา
ถอยถอย
ครับ
เอ้ยถอยถอย
ใช่พี่โมหายว่ะ
เยอะมันเยอะมัน
ใกล้ๆกันเลยนะเพื่อน
ใจเย็นใจเย็นเล่นในบ้านเล่นในบ้าน
เยอะอยู่เยอะ
ฮัลโหลในที่แผนเราคุยกันไม่เป็นแบบเนี้ย
ตำรวจออกไงไอ้เหี้ยตอนแรกนึกว่าน้อยไอ้เหี้ยคนเยอะ
โทษโทษพี่
ตัดเอาพี่กูไปไหน ครับครับพี่ พี่ปิ้งโดนเอาศพไปนะ
คิดผิดอะไรครับก็ไอตอนมันตกรถให้ผมทำไงอ่ะจะให้ทิ้งเพื่อนเหรอ
กดมันหนักๆ
เล่นเต็มที่แล้วครับตามนั้นแพ้ก็คือต้องแพ้ไม่ได้โยนเลยเว้ย เล่นเต็มที่แล้ว ถูกผมพูดไปแล้วว่ามีสิทธิ์แพ้พูดไปแล้วแต่ผมก็เล่นเต็มที่ของผมเหมือนกัน เต็มที่แบบสุดๆเหมือนกันครับ แต่ผมว่าไม่แพ้ครับแค่นั้น
อันนี้จริง ตอนแรกก็จะมาช่วยเฉย
ไม่อะ ตอนแรกอ่ะผมเห็นเขาหน่อย กับเมียเฮียบอกให้ลุงรอบทีนี้เขาหลังออกมา
เออเราไม่รู้ข้างในเขาไง
เยอะนะ
พี่อยู่บ้านเราเยอะนะ
โอ้โหมาเติมทีละศพ
อย่าเพิ่งจกนะเดี๋ยวตำรวจมา
โอเค
ช่วยช่วยเพื่อนก่อนนะอย่าเพิ่งทำอะไรเลย
อย่าทำอะไรอย่าเพิ่งทำ
ปล่อยนอนอย่างนั้นแหละ
เช็ควงไม้นะ
เฮียหลุดเลย
เอาจริงๆเขาไม่ได้เยอะกว่าเราเยอะเลยนะเว้ย เขาเขาพอๆกับเราเลยแต่ว่าผมมองว่าเขาเล่นเป็นระบบเล่นดึงเข้าดึงออกพวกเราอะยัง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 ไม่ฝึกอุ้มเว้ยเราแพ้ตรงเดียวเลยคือยังไม่
ห่อได้แค่สี่นะที่เหลืออย่าเพิ่งห่อนะ
เดี๋ยวไปเอากล่องเอาห่อเอง
ได้แค่สี่นะได้แค่สี่
ยังไม่นี่ยังไม่ฝึกอุ้ม
ฝากฝากบอกแล้วนะใครมา
อย่าเพิ่งจกนะอย่าเพิ่งจกนะ จกนะขอซ่อมรถขอซ่อมรถอะไรก่อน
พี่ไปไล่เอารถกบหน่อยดิ
อย่าเพิ่งจกนะอย่าจกนะ
รถกบตามมาไปเอาเคมารถกบมาดิ
ดูดูดูไว้ดูไว้
หนึ่งเอาเรียกเคแล้วปนเลยปนเลย
จอดำไหมอ่ะไปถ่ายรูปรถแล้วห้าม
ปนเลยปนปนเลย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 
พี่
ใครใครจอไม่ทำไปถ่ายรูปรถแล้วห้ามเผา
พี่พี่
ปนเลยปนเลยปนเลยปน
เฮ้ยพี่มันมามันมา
ยิงมันหน่อยดิ
โอ้โหได้บายเกิน
เฮ้ยยิงไง
โอ้ยเหี้ย
ยิงยิงหน่อยพี่ยิงหน่อย
ข้ามดิมัน
โอ้โห
ไม่อย่าบัฟไม่ต้องบัฟไม่ต้องบัฟไม่ต้องบัฟเล่นเล่นคอ
ธรรมดาเล่นธรรมดาพอ
มาทำไมอีกวะน่ะใครวะ
มีดาวดิมีดมีดจัดดิ
หนึ่งสองหนึ่งสอง
มีดมีดหน้าหลังอย่าเยอะเกินเยอะเกิน
ถ้าจกแล้วเอาไปเลยนะ
เพิ่งรู้ไอ้เหี้ยแก๊งดันอาวุธให้คนกากไอ้เหี้ยกูเพิ่งเห็นแก๊งนี้ดันไอ้อาวุธให้พวกเล่นไม่เป็น
เอามีดเป็นนี่
กูสมเพศ
ไอ้ตัวนี้
สมเพศสมเพศกากกากไอ้กากไอ้แก่งอกไอ้เหี้ยกูให้หมดเลยพวกมึง
ชอบมึงไหว
ไม่เอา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 
ใครของฉันลุยพอลุยหยุดแล้วไปขวา
ห่อได้แค่สี่นะห่อได้แค่สี่นะฟังนะอย่าห่อเลย
สามใบมี
หลบหลบ
กล่องซ่อมใช้
ผมมีชุดละครนะมีชุดละครผมมีชุดละครพี่
คราวที่แล้วได้สามสิบเก้าบาทคราวนี้ได้เจ็ดพัน
เจมีชุดละครรถกบได้รถกบได้เอาไปเลยคนเจมีชุดละครครับนี่ใครเอาไหมนี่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 คนนี้
ไอเอาไปให้เอาไป
มาแล้วหลุดมาแล้ว
เร็วทำอะไรทำทำอะไรทำเลยตอนเนี้ย
ไม่ต้องโฟกัสหรอก
เลยครับใครจะห่อห่อเลย
จิน
ครับ
เอานี่ไปพี่เอาเอาเอาจบเสร็จเอาไปกับพี่นะ
เอา
เอา
พี่ครับไอ้ถุงห่อที่เราเราเอามาได้ไหมถุงห่อ
เฮ้ยไม่ต้องแยกเคสมากนะเว้ยไม่ต้องแยกเคสมากนะเว้ยเอาไปทิ้งบ้างก็ได้
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเอาไปทิ้งให้โพส
เดี๋ยวหนูไปทิ้งให้ครับพี่เดี๋ยว
แต่ศพนี้ขอนะศพพี่ชายใหญ่นะ
โอเคครับ
อืม